ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะฟังเสียงจากผู้หญิงที่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จัดกิจกรรมเธอทอล์กเพื่อที่จะเล่าให้ฟังนะคะถึงปัญหาการคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นและการ เกิดเหตุรุนแรงในครอบครัวที่มีแนวโน้มสูงขึ้นด้วยรวมถึงข้อเสนอแนะแนวทางที่น่าจะแก้ปัญหาค่ะ
เธอทอล์กเป็นเวทีรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงต่อสตรีในชายแดนใต้ที่เปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเป็นเหยื่อของความรุนแรงในรูปแบบต่างๆและการก้าวข้ามเพื่อลุกขึ้นมายุติความรุนแรงทั้งต่อตัวเธอเองและผู้หญิงคนอื่นๆในสังคม กายูหรือรอกิเยาะเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ขึ้นเวทีเธอทอล์กเรื่องปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ในความเห็นของเธอแล้วปัญหานี้มีแนวโน้มที่ผู้หญิงในพื้นที่ชายแดนใต้จะได้รับผลกระทบมากขึ้น
ประเด็นความรุนแรงในครอบครัวมีแนวโน้มที่สูงขึ้น ก็เพราะมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ณตรงนี้สถานการณ์ปัจจุบันสถิติผู้ชายที่ติดยาเสพติดมากแต่การที่กะยูไปอยู่ในศูนย์รับเรื่องร้องเรียนกะยูมีสถิติผู้ชายผู้หญิงที่มาฟ้องหย่าเรื่องยาเสพติด 90% ค่ะอีก 10% ทั่วไป อยากเสนอให้มีผู้หญิงเข้าไปนั่งในคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของกลุ่มผู้หญิงที่จะเข้าไปรับคำปรึกษาหรือร้องเรียนเรื่องปัญหาผู้หญิง ผู้หญิงเริ่มเข้ามาเริ่มรู้เริ่มวางใจผู้หญิงด้วยกัน
ในช่วงสถานการณ์ที่มีโควิด -19 ความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มสูงขึ้นอันเนื่องมาจากปัญหาคนในครอบครัวตกงานรายได้ไม่พอเพียงความวิตกกังวลและความเครียดจากปัญหาปากท้อง นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมกายะหรือธัญวดีหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดบนเวทีเธอทอล์ก
ก็อยากจะให้ทาง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปัตตานี หรือพมจ.พัฒนาศักยภาพแกนนำผู้หญิง เช่นอสม.ก็ดีอพม.ก็ดีกะยะก็เป็นอพม.คนหนึ่ง ให้ความรู้ทักษะในการให้คำปรึกษากับชาวบ้านในเวลาที่ชาวบ้านมาขอคำปรึกษา กับกะยะกะยะก็จะได้ให้คำปรึกษาที่ถูกต้องจะได้คลี่คลายปัญหาในครอบครัวได้
ไม่เพียงแต่ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเวทีเธอทอล์กยังสะท้อนภัยคุกคามหรือปัญหาความรุนแรงในรูปแบบใหม่ที่ผู้หญิงถูกกระทำอย่างเช่นความรุนแรงที่สร้างความเกลียดชังทางสื่อโซเชียลและ I.O. รวมไปถึงความรุนแรงจากสถานการณ์ความไม่สงบซึ่งแม้วันนี้จะคลี่คลายไปมากแต่ผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบยังคงต้องการได้รับการฟื้นฟูเยียวยาและรักษาบาดแผลทางใจ นักข่าวพลเมือง Civic Women รายงาน